The Voice Presented by True Move H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี All New Corolla Altis S Sport เสียงที่ทำให้โค้ชก้องและโค้ชแตมเสียดายที่ไม่ได้หันกลับมาเมื่อซีซั่นที่สอง
ผมจำคุณได้ คิดถึงเนี่ย
ตอนนี้จะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกโค้ชก้องหรือโค้ชแตม
ผมขออยู่กับ
อ่ะเลือกเลยแล้วกันเนาะเลือกเลยแล้วกัน
เลือกเลยนะครับ
เลือกเลยครับ
ผมขออยู่กับ
มองพี่ก้อง มองคู่เลย
อืม อืม
ลังเล
เอ่อพี่ก้อง
โอ้น่ารัก ดีใจด้วยดีใจด้วยกลับมาแล้ว
พี่แตมครับ ขอที่ที
ดีใจด้วยขอบคุณที่มานะขอบคุณที่มา ขอบคุณที่มา เยี่ยมนะครับ
คนต่อไปที่จะขึ้นเวทีเพื่อทำตามความฝัน เป็นพนักงานบัญชีสาวอารมณ์ดี
ชื่อชนันทรศรีชาติวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อก้อยค่ะ ตอนนี้เป็นพนักงานบัญชีอยู่ค่ะ ชอบร้องเพลงตั้งแต่สมัยเด็กอะค่ะ ตั้งแต่แบบจำความได้
พาลูกไปเที่ยวถ้ำ ถ้ำพญานคร เสร็จแล้วลูกไปนั่งบนโขดหิน ร้องเพลงค่ะ เสียงมันก้องแล้วเสียงหวานเพราะมากอ่ะ ใช่เลยลูกเราต้องใช่เลย ก็เลยสอนให้ลูกร้องเพลงตั้งแต่นั้นมา
คือมาม่าเขาอยากเป็นนักร้องนะคะ แต่สมัยก่อนเหมือนแบบว่า ผู้ใหญ่เขาก็จะคิดว่ามันแบบเต้นกินรำกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็เลยแบบไม่สนับสนุนมาม่า มาก็เลยแบบว่าลูกเลย เราเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วๆไป เราก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ค่ะ ก็ร้องเพลงในห้องน้ำ <laughs> ให้ตัวเองฟัง แต่ก็ไม่ได้แบบเข้ามาอยู่ในแวดวงดนตรีไม่ได้อะไรอย่างนี้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็จริงๆแล้วเรายังชอบร้องเพลงอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าอืมจะมาลองดูอีกทีไหม อย่างน้อยตัวเองก็ได้กลับเข้ามาเหมือนอยู่ในแวดวงของดนตรีมากขึ้น
ความฝันของคุณแม่ก็คืออยากจะออกโทรทัศน์
โอเค โอเค
<laughs> ใช่ไหม
โอเคจ้ะ
เออ
ได้ออกแล้ว
เนี่ยลูกก็ทำความฝันให้คุณแม่ เป็นจริง วันนี้จะได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ทำให้ดีที่สุดนะลูก
ได้ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
จูบู มันก็เหมือนเป็นนาทีสองนาทีที่จะตัดสินว่าเออหลังจากนี้เราจะเป็นยังไงต่อไป เราจะกลับไปเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าเราจะแบบได้มีโอกาสมากขึ้น ความตื่นเต้นก็คงจะส่งผลต่อการร้องเพลงอะค่ะ เสียงก็คงสั่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะจำเนื้อไม่ได้ แต่ว่าก็จะพยายามซ้อมให้เยอะที่สุดค่ะ จะได้แบบลดข้อผิดพลาดค่ะ
เย้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สู้ๆลูก สู้ๆ
Easy come, easy go, that's just how you live. Oh, take, take, take it all, but you never give. Should have known you were trouble from the first kiss. Had your eyes wide open. Why were they open? Gave you all my love and you tossed it in the trash. Tossed it in the trash, you did. To give me all your love is all I ever ask. 'Cause what you don't understand is I'd catch a grenade for ya. From my hand on a blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby. I catch a grenade for ya. Throw my hand on a blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby. But you won't do the same.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อ
รายการอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ หน้าหนูเหมือนพี่คิมไหมคะ
เหมือน
เรียกลูกสาวมาประกวดอ่ะ
หน้าตาหน้าตาเนี่ยหน้าผงหน้าผากเนี่ยมีเฮากวง เป็นลักษณะราศีที่แบบยังไงก็ไม่จนน่ะ
สาธุ
จะแซวนี่ก็กลัวกระทบน้องเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอุดหูน้องเดี๋ยวไปไปอุดหูน้องให้
พูดเด็กอะไร
ไม่มีอะไรสัมภาษณ์ก่อนดีกว่า ร้องเพลงแนวไหนบ้างครับ
ก็จริงๆก็แบบแนวดีว่าดีว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
นะไม่ต้องออกแรง
ออกสไตล์ดีว่า อยากลองไม่ดีว่าดูว่า
เสียงก็เพราะเทคนิคก็ดี อารมณ์ก็ได้ หน้ายังเหมือนกันอีก โอ๊ย ไปไม่เป็นแล้วล่ะ
สุดท้ายเลือกพี่โจ้เขาดูดิ
ฮะ ยังมาเด้
มาถึงตอนนี้น้องต้องเลือกแล้วครับว่าจะปฏิบัติธรรมอยู่สำนักไหนครับ
จริงด้วย
อ่ะระหว่างพี่คิมกับพี่โจ้ครับ
ค่ะ ก็คงพี่คิมนะคะ
โอ้โหกอดกันกลม
ผ่านแล้วผ่านแล้วโอเคดีใจด้วยดีใจด้วย
และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของวันนี้ เป็นหนุ่มมาเซอร์จากหาดใหญ่
สวัสดีครับ ผมสุชาติแซ่เฮงนะครับ ชื่อเล่นชื่อชาติครับ ตอนนี้เปิดร้านอยู่ครับ แล้วก็เล่นดนตรีในร้านของตัวเอง
แล้วนี่อะไรเนี่ยใส่เสื้ออะไรกันมาเนี่ยสำนักงาน
อ๋ออันนี้รวมทีมค่ะ เป็นร้าน
ร้านอาหาร
อ๋อเป็นร้านอาหารอยู่ที่หาดใหญ่ เป็นเจ้าของนะฮะ
ครับโดยกันหมดเลย
อ๋อด้วยกันหมดเลยแล้วเราเล่นดนตรีอยู่ที่นั่นเปล่า
เล่นดนตรีอยู่ที่นั่นด้วยครับ
เล่นดนตรีอยู่ที่นั่นด้วย
ใช่ครับ รู้สึกเพราะว่าผมได้เล่นดนตรีทุกคืนนะ แล้วเล่นในร้านตัวเอง แล้วก็มันได้เป็นตัวเองที่สุด โดยที่เราไม่เลอะเทอะกับงานเราครับไม่ใช่ว่าเราเป็นตัวเองแบบที่เราไม่แคร์ใครเลยครับ เราเป็นตัวเองแบบที่เราเรายังแคร์เขาอยู่ เรารู้ว่าคนฟังต้องการอะไรส่วนหนึ่งและเราต้องการอะไรส่วนหนึ่ง แล้วก็เรามาเป็นตัวเองในร้านของเราเอง
น้องเราเล่นเก่งไหม เก่งไหม
ผมอะครับ
ไม่ไม่เราเว้ยผมไม่ถามคุณหรอกผมจะถามคนรอบข้างคุณสิ เก่งไหมครับ
เก่งมากพร้อมมากเลย
พร้อมมากด้วย
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พอค่ะพอมั่นใจค่ะ
เป็นคนมั่นใจ แล้ววันนี้เตรียมตัวมาดีไหมครับ
น่าจะดีที่สุดครับ เท่าเท่าที่ทำได้ ฝากบอก ไปถึงคนฟังนะฮะของผมเนี่ย ว่าไอ้ที่ผมร้องไปทั้งหมดเนี่ยผมร้องจากจากความรู้สึกจริง ๆของผมครับร้องด้วยด้วยอารมณ์จริง ๆ แล้วผมก็เชื่อว่าพวกคุณคงคงเห็นมันนะครับเข้าเข้าใจในสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมนำเสนอ ผมเชื่อว่ามันมันเป็นงานที่ที่ดีแล้วครับ มันเป็นงานงานทางอารมณ์ที่ดีครับ ในการนำเสนอในรูปแบบของการร้องเพลงนะฮะก็ขอบคุณมากครับที่ฟังผม เพราะเธอคือแก้วตา ของฉัน รักเธอจนหมดหัวใจ เพราะเธอยังต้องไป อีกตั้งไกล อย่าห่วงคนอย่างฉันเลย อย่าเลย อย่าอยู่กับรักที่เป็นเพียงนิยายสุดท้ายก็จากกันอยากให้เรา ยังรักกันทั้งรักทั้งผูกพันกันด้วยหัวใจแต่จะไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอลำบาก ไม่ยอมให้เธอต้องทน เพราะฉัน รู้ยังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอแต่ถึงอย่างไรรักฉันก็มีแต่หัวใจ แต่จะไม่ยอมให้เธอลำบากให้เธอต้องทนลำบากให้ใครเขามองให้เธอเสียหาย มันไม่มีเจ้าชาย เหมือนใน นิยาย แต่ที่มีก็เป็นแค่เพียงคนสุดท้าย ที่ยังรัก เธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชาติครับ
คุณชาติ
ครับ
คนส่วนใหญ่ที่ที่มาเข้าแข่งขันในรายการนี้พี่มักจะเป็นห่วงเสมอว่า ถ้าเขา คือทำพวกเราอยากทำให้ทุกๆอย่างให้เขาดีที่สุดบนเวทีนี้แต่สิ่งที่ห่วงตามที่พี่ห่วงตามออกไปก็คือหลังจากนั้นแล้วอ่ะเขาจะเป็นยังไงนะเขาจะเป็นยังไงนะแต่คุณคือคนแรกที่พี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยพี่รู้สึกว่า คุณน่ะ ดีมาตั้งแต่เริ่มอย่างเงี้ย คือต่อให้คุณกลับไปอยู่อยู่ตรงนั้นคุณก็คุณก็ยังเอาตัวรอดได้เสมอเพราะคุณเป็นนักร้องที่มีทุกอย่างที่นักร้อง ที่ดีควรจะมี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณมีทุกอย่าง
ขอบคุณมากครับ โอ้โหเป็นคำชมที่
ไม่มีอะไรจะสอนคุณ มีสิ่งเดียวที่อยากจะขอจากคุณ ทำให้ทีมพี่เป็นแชมป์
โอ้โห
คือผมอะไม่ไม่ไม่อยากจะขายฝันอะไรอย่างนี้ไง คือเราก็มากันตรงๆว่าเราชอบคุณ เราชอบเสียงคุณถึงหันมา เราชอบอารมณ์ของเพลงเมื่อกี้ แต่ละโน้ตแต่ละคำที่เปล่งออกมามันเต็มไปด้วยความหมาย ซึ่งผมว่ามันสำคัญที่สุดเลยในการที่จะแข่งรายการนี้ เพราะว่าคนฟังไม่ได้ฟังเทคนิค ไม่ได้ฟังเสียงที่สูงที่สุด ไม่ได้ฟังเสียงที่ต่ำที่สุด แต่คนฟังรอเสียงที่แตะหัวใจเขามากที่สุด และผมคิดว่าน้องมีเสียงนั้นอยู่นะครับ แล้วเราก็จะไปแตะหัวใจคนดูด้วยกัน ถ้าเรามาอยู่ด้วยกันครับ
ขอบคุณครับ
คือถ้าคุณเลือกคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าพี่ก็มองเห็นแค่ว่าคุณจะเป็นแค่จุดเล็กๆในชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา แต่สำหรับพี่ถ้าคุณอยู่ในทีมของพี่พี่ต่างหากที่จะเป็นจุดเล็กๆในชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของคุณ
อืม
จะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ยฮะเราเนี่ย
ขอซับน้ำตาก่อน
พูดขนาดนี้ไม่รู้จะไป
ยังไงเนี่ย
ไม่แน่เขาอาจจะเลือกมาจากบ้านแต่ว่า ถ้าถ้าคนเราเนี่ยบอกแค่ชอบเฉยๆ มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกคนนั้นต้องต่อสู้ดิ้นรนทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมา นั่นเขาเรียกว่าเขารักคุณจริง
โอ้โห ผมอยู่ทีมพี่ด้วยได้ปะ ผมซื้อว่ะเนี่ย รักผมด้วยนะ ฟังแล้วรักเลยอะพี่
คือทีมพี่อ่ะจะสนิทกันมาก ทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามที่กำลังจะเข้ามา พี่ว่า ทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองอ่ะ รอเจอรุ่นที่สามอย่างคุณมากๆเลยตอนเนี้ย
โอ้เลือกยากมากเลยพี่
นี่ตอนนี้ผมเห็นภาพนะ เห็นภาพ ผมเห็นภาพ
เป็นไง
ตอน
เจนยานทิพย์มาไง
ไม่ตอนตอนรอบสุดท้ายที่เขาเข้าไปสู่รอบชนะเลิศอ่ะแล้วยืนยืนกีตาร์เล่นกีตาร์ด้วยกันเราสองคนยืนเล่นกีตาร์ด้วยกันในรอบสุดท้ายตอนที่นายเป็นแชมป์อ่ะเออผมเห็นภาพนั้นอยู่
โอ้นี่นี่เราไม่ได้ฟาดฟันกับ
จริง
กับใครได้ขนาดนี้เลยนะ
เออ
นี่มันผ่านมาเนี่ย
คือเขาดีจนเราเขินที่จะขายของอ่ะมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
จริง
คุณคุณดีจนพี่ปกติก็ไม่ค่อยอายแล้ววันนี้ไม่เลยสักนิดนึง
อยู่ด้วยกันไหม
อยู่เราเหอะ
มีมาจากบ้านแล้วหรือยังมีในใจแล้วหรือยัง
มีเลยครับ
เออมีมาจาก
แล้วจะไม่เปลี่ยนใจใช่ป่ะพี่จะได้หยุด รู้ไหมว่าใครกดก่อนสองคนแรกอ่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยไม่ได้แล้วแหละขอบคุณมากขอบคุณแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ตื่นเต้นว่ะ
อ่ะ
มันเหล่ไปข้างนั้นแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรเลือกใครก็ได้
เดี๋ยว
ขอให้คุณอยู่ใน The Voice แหละ
เลือกเลยใช่ไหมฮะ
เอาเลย
โอ้ผมลำบากมากเลย
คราวนี้ทำใจลำบาก เหลือเกิน
เลือกให้สบายใจเลยค่ะ เลือกได้เลยค่ะ
ผมเลือกพี่สแตมครับ ผมทำดีที่สุดแล้วครับ แล้วก็ทำได้ครับ
โค้ชแตมได้คุณชาติมาร่วมทีมเป็นคนสุดท้ายของวันนี้ ทำให้ตอนนี้ทั้งทีมสแตมทีมเจนนิเฟอร์คิมและทีมโจอี้ต่างก็มีสมาชิก สี่ คนเท่ากัน ส่วนโค้ชก้องก็ไล่ตามมาด้วยจำนวนสมาชิก สาม คน
และหากคุณผู้ชมค่ะอยากลองเป็นโค้ชเหมือนในรายการนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Home Coach จาก TrueMove H มาร่วมสนุกกันได้นะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงค่ะ สามารถติดตามได้ใน Facebook The Voice Thailand ค่ะ
สัปดาห์หน้า
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ เป็นน้ำฝน
การแย่งชิงลูกทีมของโค้ชทั้งสี่จะดุเดือดยิ่งขึ้น
ใครกดคนแรกจำได้เปล่า
อายุไม่ถึง สิบแปด อย่าเข้าทีมพี่โจ้ฮะ
อยู่กับพี่เนี่ยจะได้เรียนรู้ในเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ
อาหารการกิน
นี่คือเราไม่ขายของแล้วเราทำลายคู่แข่งเอาแล้ว